สวัสดีครับวันพฤหัสเดี๋ยวมื้อนี้ช่างสิมาส่งงาน ที่เฮ็ดให้ลูกค้าอาจจะได้ส่งมื้อนี้แล้วก็อาจจะเป็น วันจันทร์ วันอังคารเพราะว่าช่างต้องไปธุระต่างจังหวัด สองมื้อครับเสาร์อาทิตย์ ไปแต่วันศุกร์แลงก็สิมาส่งงานให้ อาจสิ บางคนอาจจะได้ส่งให้ก่อนหรือว่าได้ส่งอีกเทื่อหนึ่งก็วันจันทร์วันอังคารครับเดี๋ยวก็มาไล่ให้เบิ่งว่ามีหัวไผแหน่ก็เฮ็ดแล้วแล้วเหลือแค่แกะแล้วก็ส่งให้ คนแรกเลยนี่ก็เป็นลังกลม เรายาว130อันนี้ก็ ลายของเราก็สายลมอิสระ ก็เป็นลังกลม ไก่เซฟนกเป็นปีกน่าจะ40เส้นหรือ45เส้นนะครับเป็นลังกลมยาว130เป็นมีชุดทอ <coughs> ตัวที่สองนี่ <coughs> เป็นลังคอลเลคชัน3ปีกนี่เป็นปีก15เส้น เป็นตัวนี้จะเป็นปีกยิ่งหนูแล้วก็เป็นไก่เซฟนก ล่างยาวอยู่เมตรหนึ่งระยะชักอยู่70ตัวนี้ตัวที่สอง ส่วนตัวที่สามนี่เป็นล่างบอลแท็กรีดไป เลี้ยวตัวนี้ตัวที่สาม เป็นไก่เซฟนกตัวนี้ก็เอาแต่ไก่กระล่างปีกเราปีกนี่เป็นของลูกค้าเอง อันนี้ก็ของคุณตุ้ยลั่นทุ่งตัวนี้ฮะ ส่วนตัวที่สองที่เป็นปีกยิ่งหนูล่างยิ่งหนูนี่เป็นของ ไล่บิมจ้า ฮะ แล้วก็ตัวต่อไปนี่ก็เป็นล่างบอลแท็กยาว130เป็นปีกโรลเลอร์40เซนเราสิเอาไปติดชุดโรลเลอร์เองแล้วก็มีชุดท่อให้พร้อมแล้วก็ลด น้ำหนักหน้าตัวนี้ เป็นของคุณเฉียงนั่นนี่ เป็นไก่เซฟ แล้วก็ปีกโรลเลอร์ข้างข้าว ชุดทอ ตัวต่อไปเนี่ยก็เป็นล่างบอลแท็ก <coughs> ยาว130เป็นรีดปลายเลี้ยว อันนี้ก็เอาแต่ไก่ปีก <coughs> ปีกเรามีอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นไล่ของคุณหลุย นี่ก็ได้เบิ่งก่อนว่า <coughs> จะได้ส่งให้มื้อใดแต่ละคน แพ็คทันบอ คิวต่อไปกันนี่ก็จะเป็นล่างเปล่าอย่างเดียว เอาล่างเปล่าบอลแท็ก130เส้น จอปีกจอไก่ให้ลดน้ำหนักหนาให้ ของคุณคนอีสาน นี่ก็ ต่อไปก็ ตัวนี้ก็จะเป็นราง ปีกค้างคาว <coughs> 50 เส้นเป็นบอลแท็กลดน้ำหนักหนา เป็นไก่เซฟนก อันนี้ของคุณต้น ปีก50ลดน้ำหนักหนาก็มีสุดทอพร้อม ต่อไปนี่ก็เป็นไก่เซฟนก เป็นรางบอลแท็กยาว130เป็นปีกก็เลยค้างคาว45เส้น อันนี้ของคุณเอียงวะ โทมา ชุดนี้ ที่ต่อไปก็ นี่ก็เป็นรางเปล่าฮะรางเปล่า130เส้นเจาะปีกเจาะไก่ให้ อีกคนหนึ่งแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นไก่เซฟ เจาะปีกให้ลดน้ำหนักให้ไก่ปีกนี่ใหญ่เป็นของลูกค้าแล้วก็ไก่เนี่ยของผมเจาะไปให้เป็นไก่เซฟ ส่วนตัวนี้ก็ จะเป็นไก่เซฟนก <coughs> มีสุดทอแล้วก็เป็นปีก45เส้นโรลเลอร์ในของเขานอกบ่ลดน้ำหนักหนา อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ก็จะเป็นไก่เซฟนก <coughs> เป็น ลดน้ำหนักหนารางบอลแท็กละยาว130เส้นจะกัดปีกให้ปีกก็เป็นปีกของลูกค้าเอง อันนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12สุด บางคนก็เอา2สุดจังซี่ครับก็อยู่ที่ประมาณเกือบ10คน ที่ได้ส่งให้ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวแม่บ้านเขาทักหาว่าส่งทันบ่ทัน เพราะว่ามัน10กว่าชุดมันอาจจะส่งบ่ทันมื้อนี้อาจจะได้ส่งอีกเทื่อนึงกันนะ จะเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันศุกร์วันสุดท้ายคันหลุดจากนั้นไปแล้วก็สิอาจได้ส่งให้วันจันทร์จังซี่ครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวแม่บ้านเขาทักหาว่าเป็นของไผแน่ ชุดล่างนี่ครับจะเป็นโอนอย่างเดียวนะครับบ่มีเก็บปลายทางชุดล่างมันยาวค่าส่งมันสิแพง ผมจะให้การเป็นการโอนอย่างเดียวแล้วก็ส่งของให้การมัดจำงานผมบ่มีมัดจำงานผม ทักมาจองคิวไว้อย่างเดียวแล้วก็ถึงคิว แม่บ้านเราสิโทรหา ก็ต้องถ่ายอย่างเดียวครับคิวอาจจะเป็นเดือนเดือน2เดือนจังซี่บ่มี งานบ่มีไว้แล้วก็ขายได้เลยครับเพราะว่างานสามารถที่เป็นงานที่สั่งทำเบิดเลย งานจองขายก็ว่าบ่มีของขายหน้าร้านเลยสิตัวใดก็สั่งเพราะว่าลูกค้าเขาจองมาแต่ละมื้อแต่ละเดือนนี่ก็บวกอยู่แล้วเดือน2เดือนอยู่แล้วครับทั้งพร้อมยิงทั้งชุดบนฉะนั้นแล้ว ต้องรออย่างเดียวฮะเพราะว่างานผมเฮ็ดผู้เดียว ทุกอย่าง ตั้งแต่การประกอบเจาะลดน้ำหนักเจาะปีกเจาะไก่ ใส่ยึด เฮ็ดสุดติดโรลเลอร์พวกนี้คือผมเฮ็ดคนเดียวหมดเลย ก็เลยแล้วก็เฮ็ดพ่นเดียวมันก็สินานแน่แล้วก็งานผมก็สิออกเฮ็ดให้มันละเอียด แล้วก็ใช้งานได้100%คือเฮ็ดให้มันสมบูรณ์ฮะเอาไปยิงแล้วบ่มีปัญหา โอเคฮะฝากไว้ด้วยครับกับงานของช่างระครับครับสวัสดีครับ